คุณค่ะ ค่ะ
พี่เลิฟขอบคุณค่ะพี่เลิฟ
คนดี มันเข้ามา
ไม่ได้แต่ว่าไม่ได้กด PK นานมากแล้ว เพิ่ง
แต่รุ่นไม่ค่อยได้เล่นแบบบิ๊กแมทอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เคยเล่นแล้วแบบว่า นอย
เออพี่ว่าพี่ก็จะไม่เล่นแหละ <laughs> พี่ว่ามันไม่ใช่ทาง
เคยเล่นแล้วนอยอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าไปเล่นและเล่น PK ธรรมดาก็ได้
เห็นด้วยนี่ก็ว่าจะไม่เอาแล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างน้อยเราได้คุยกันก็ยังเป็นเพื่อนกันอย่างเราเล่นแล้วเราต้องไปเจอคนอื่นแล้วเขาแบบว่าไม่ได้อยากคุยกับเราด้วยอะรู้สึกว่า
เออไม่คุยกันเลยแล้วก็
พอดีกว่าไม่คุยกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
ฮัลโหลซามาคุณอากิโกะบอกหน้าเหมือนกันเลย จ้างได้ค่ะแฝดหนึ่งแฝดสองบีหนึ่งบีสอง คุณเบบี้ไลออนบอกสวัสดีคุณจ๋ายสวัสดีค่ะอุ้ยน้องแมวน้องแมวใส่หมวกเสือ so cute อ๋อคุณพาบอกเขาไลฟ์เป็นอาชีพของแล้วเราไลฟ์เป็นอะไร อากาศ
เออเราไลฟ์เป็นงานอดิเรก
เราไลฟ์เป็นอากาศเขาไลฟ์เป็นอาชีพ
อืม
เต้าคีขอบคุณค่ะอ๋อจริงเหรอพี่ตุ้ย ไม่ปกติไม่ค่อยมีคนทักนะแต่วันนี้มีหลายคนทักพี่ๆในห้องทักบอกวันนี้หน้าเหมือนกัน เฮ้ยเจ๊บอกไลฟ์มอมอยใช่
ขอบคุณค่ะ
ฉันจะพัก ผมฉัน นี่ <laughs> ไอ้มั่วบอกว่าเสียงไม่เหมือน เราต้องเอามาหารครึ่งกันฉันเสียงสูงไปเธอเสียงต่ำไปเราต้องเจอกันตรงกลาง
<laughs>
มันมีฟิลเตอร์อะไรที่มันติดลิปฉันแน่ๆเลยฉันจะต้องเอาออกฉันเอาออกไม่เป็น เอาออกตรงไหนเออ พี่จ้ำขอบคุณค่ะหาดิ มันก็ไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่เลิฟพี่ล็อกตื้นค่ะ
เฮ้ยทีอย่างนี้ได้นวม <laughs> ไปแล้ว
พี่ยิมขอบคุณค่ะพี่ตอนไทม์ขอบคุณค่ะ
ได้นวม
ย่า03ขอบคุณค่ะ
คุณเต้าคิมขอบคุณครับพี่จ้ามขอบคุณครับน้องตาลขอบคุณครับได้นวมกันเฉยพี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ติดตามอจอค่ะ
เบบี้อินคุณพีเฟนคุณธรรมะคุณน้ำพึ่งคุณเบบี้ไลออนขอบคุณค่ะนวมติดเฉยใช่ไม่ได้เก็บพี่เต้อาทิตย์หน้าโยนทิ้งแหละ พี่เก็บนวมอยู่เพราะว่ามี PK ไปเมื่อ2 วันก่อนใช่ปะล่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ใช้ค่ะเออน้องซันได้นวมโยนเล่นแล้วกัน
อืม
แล้วก็มันเข้ารอบน่าจะเข้ารอบสองรอบสองเดี๋ยวพี่ก็ยกธงขาวเหมือนเดิม น่าจะเข้าแต่ไม่รู้เข้าเปล่าเหมือนเขาบอกว่าถ้าคะแนนขั้นต่ำมันแบบถึงมันก็จะผ่านอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ยุ่งแหละมันหัวปวด
อืม
คุณบูขอบคุณครับ
โอเคพี่ฝนขอบคุณคะ
ขอ่ให้ทุกอย่างราบรื่นขอให้ช่องกลับมาเร็วๆ จ้า
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมา เราก็หน่อยอะเราก็อยาก เออเดี๋ยวไปทักหาพี่นิกกี้หน่อยสิ นี่เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วไปทักหานางไปโทรหานางหน่อย ร้อนใจ ลง ลงแล้วไปโทรหาเลยดีกว่า ร้อนใจ วันนี้เอาเครื่องไม่ได้เอาเครื่องที่อันนั้นไลฟ์ แบตมันหมดก็เลยเอาเครื่องส่วนตัวที่แบบมีทุกอย่างไลน์เลยอยู่ในนี้หมดเลย พี่ซิกแซกขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหขอบคุณนะคะ รีบคุยเผื่อมีแนวทางเออ โคตรเซ็งอ่ะบอกเลยว่าโคตรเซ็ง แม่งเซ็งเกิน ทำไม ทำไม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  พี่บิวขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะมาค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะลง เดี๋ยว <laughs> จะลงไลฟ์แล้วจะไปโทรหาละ เริ่มร้อนใจ แม่งตั้งแต่เช้าแล้วไงเนี่ยตั้งแต่แบบโว้ย เซ็งตอนแรกวันนี้มันเป็นวันที่แบบว่าเราจะแบบรีแลกซ์ชิลๆ ปรากฏชิลไม่ออกเลย โดนแฮกไปทีเดียว โคตรเซ็ง พี่เจฟฟี่ขอบคุณค่ะ พี่ตูนสวัสดีค่ะ ขอบคุณใจส้มนะคะ ยังแก้ไม่ได้เลยกัน คนก็กำลังไหลมา งั้นเดี๋ยวจะขอไปก่อนแล้วนะคะ จะไปโทรหาคนอื่น จะโทรหาพี่นิกกี้ด้วยว่า มีวิธีการช่วยเหลือยังไง Help me ได้บ้าง ยังตอนนี้ทุกคนคะ ตอนนี้ยังกู้ช่องไม่ได้นะคะ ยังอยู่ใน กระบวนการรออยู่ ว่าอะไรยังไง ได้เลยเพื่อน ใช่ค่ะ ช่องแดงค่ะ ช่องแดง ช่องแดงปิวค่ะ งั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากที่แบบเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในเร็ววันนี้ <sighs> ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกคน เนี่ยเดี๋ยวว่าจะโทรหาพี่นิกกี้ซะหน่อย ขอบคุณนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ พี่ฟิวขอบคุณค่ะ พี่ตุ่นบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ support ค่ะ